สำหรับใครที่ต้องการมีเงินออมในบัญชีเพิ่มมากขึ้น ห้ามพลาดดูคลิปนี้เด็ดขาดนะครับผม ทำงานมานานแต่ก็มีเงินเก็บเงินออมเพิ่มมากขึ้นสักที อยากจะมีเงินเก็บเงินออมเพิ่มมากขึ้น แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ใครเป็นแบบนี้บ้างครับผม ก็ถ้าอยากจะมีเงินเก็บเงินออมในบัญชีเพิ่มมากขึ้น ลองไปทำตาม 5 เทคนิคนี้ครับผมเป็นวิธีที่ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ถ้าเพื่อนๆเอาไปทำตามรับประกันว่าเงินเก็บเงินออมในบัญชีของเพื่อนๆจะเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนครับผม พร้อมแล้วก็ไปลองทำกันเลยครับ เทคนิคที่1ครับผมก็คือเทคนิคการเก็บก่อนใช้นั่นเองครับผม หรือว่าเทคนิคการออมก่อนที่เราจะใช้จ่ายสำหรับเพื่อนๆหรือว่าน้องๆหลายคนที่ทำงานมานานแล้วรู้สึกว่าตัวเองยังไม่มีเงินเก็บในบัญชีสักทีอยากจะมีเงินออมในบัญชีเพิ่มมากขึ้น ก็อยากแนะนำให้ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูครับผมเพราะว่าตัวผมเองก็เคยใช้เทคนิคนี้เหมือนกัน เมื่อก่อนเนี้ยจากเป็นคนที่ทำงานเดือนชนเดือนไม่มีเงินเก็บหลังจากได้ลองใช้เทคนิคการเก็บก่อนใช้ก็ทำให้มีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้น เราจะใช้สมการรายได้ลบเงินออมเท่ากับค่าใช้จ่ายครับผม หลักการง่ายๆก็คือ ให้เราอะครับสมมุติว่าเรามีเงินเดือนหรือว่าค่าจ้างเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะ บางคนอาจจะ 10,000 15,000 บาทหรือ 20,000 บาท ถ้าเกิดเงินเดือนเรา โอนเข้าบัญชีนะครับผมก็ให้เรา หักเงินที่เราจะเก็บเลยนะ ประมาณ 10 20% 30% แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนนะครับสำหรับผมก็จะหักที่ประมาณ 30% เนาะแนะนำให้เปิดบัญชีเป็นบัญชีออมทรัพย์ที่ไม่มีบัตร ATM แล้วก็ไม่มีแอปพลิเคชันธนาคารนะครับผมทำไมต้องไม่มีบัตร ATM และไม่มีแอปพลิเคชันธนาคาร เพราะว่ามันจะช่วยให้เรา เวลาต้องการจะใช้เงินก้อนนี้จะทำให้เราสามารถเอาเงินก้อนนี้ออกมาใช้ได้ยากมากยากขึ้น สมมุติว่าเราต้องการใช้เงินจริงๆเราจะต้องไปติดต่อที่ธนาคารเพื่อทำเรื่องเบิกถอนเงินคราวนี้ มันก็จะยุ่งยากทำให้เหมือนเพิ่มขั้นตอนในการเอาเงินออกมาใช้มันก็ทำให้เราขี้เกียจไปแล้วก็ในที่สุดก็จะไม่ใช้เงินไม่ใช้ก็ได้ มันก็จะเป็น ตัวป้องกันเงินเก็บเงินออมของเราให้ยังคงอยู่เทคนิคนี้ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับผม ก็ สมมุติว่าเราจะเก็บที่ 30% นะสำหรับผม สมมุติว่าผมเงินเดือนอยู่ที่ 20,000 บาทก็แต่ว่าเงินเดือนออกมาก็ให้โอนเข้าบัญชีนี้ไปเลยนะอาจจะตั้งชื่อว่าออมเพื่อรวยแล้วก็สมมติวันที่เงินเดือนออกมาอาจจะเป็นวันที่ 30เนาะก็โอนเข้าไปเก็บเลย30% ก็ประมาณ 6,000 บาท1 เดือนเราก็จะผมก็จะมีเงินเก็บถึง 6,000 บาทเลยทีเดียว คราวนี้พอผ่านไป 1 ปีเราจะมีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้นถึง 72,000 บาทสำหรับใครที่มีเป้าหมายจะมีเงินเก็บแสนแรก ถ้าเกิดเก็บเดือนละ 6,000 บาทก็คือ 1 ปีก็จะขาดแค่ 28,000 บาทก็จะถึงแสนบาทแรกแล้วเห็นไหมครับ เทคนิคที่2ครับผมก็คือเทคนิคการแบ่งเงินใช้เป็นรายวัน หรือวิธีการจำกัดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันครับผม วิธีการก็ง่ายมากครับผมก็คือให้เราคำนวณค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเราว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง อาจจะเป็นค่าเดินทางทำงาน ค่า อาหารค่ากาแฟ และก็ค่าจิปาถะอื่นๆนะครับผมก็ให้คำนวณออกมาเลยว่าในแต่ละวันเราจะต้อง มีค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมดกี่บาทสมมุติว่าตัวผมเองอาจจะคำนวณออกมาแล้วได้ที่300 บาท ต่อไปให้ทำไงก็คือให้เราเวลาเงินเดือนออกให้เราไปเบิกธนาคารออกมาเลยครับผมเป็นจำนวนเงิน 9,000 บาทหลายคนถามว่า 9,000 บาทมาจากไหนก็คือให้เราเอาค่าใช้จ่ายของเราคือ300 บาทกี้นะครับผมคูณด้วยทั้งหมด30 วันก็คือเอา300คูณ30ก็คือ 9,000 บาทเสร็จแล้วให้นำเงินที่ได้มาแบ่งใส่ซองทั้งหมด30 ซองจำนวนซองละ300 บาทเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าเวลาเราจะไปทำงานหรือว่าใช้ จะไปทำงานเนาะเราจะได้นำเงินตรงนี้ออกไปใช้วันละ1ซองบาทเพื่อเป็นการ1ซองบาท นำเงินตรงนี้ออกไปใช้จำนวน1ซองเท่ากับค่าใช้จ่ายของเราคือ300 บาทนั่นเองครับผมก็เป็นการจำกัดเงินที่เราจะพกติดกระเป๋าตังค์ด้วยเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเรายิ่งพกเงินไปเยอะมีเงินพกในกระเป๋าตังค์เยอะมันก็ยิ่งทำให้เราแบบ ใช้จ่ายได้เยอะมากขึ้นหรือว่าทำให้เราใช้จ่ายเกินค่าใช้จ่ายจำเป็นเนาะวิธีนี้ก็จะช่วยให้เรา สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องจ่ายได้แล้วไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจนเกินจำเป็นนะครับผมก็อยากให้ลองเอาไปปรับใช้ดูเนาะกับเทคนิคการ แบ่งค่าใช้จ่ายเป็นรายวันนั่นเองครับผมเทคนิคที่3ครับผมนั่นคือเทคนิคการเก็บแบงค์50 บาทหรือว่าการเก็บแบงค์สีฟ้าเรานั่นเองครับผมซึ่งเทคนิคนี้ในโลกโซเชียลก็แชร์กันอย่างมากมายนะครับผมและกูรูหลายท่านก็ได้นำมาแนะนำเนาะซึ่งตัวผมเองก็ได้ลองเอามาใช้ดูแล้วการเก็บแบงค์50 บาทเพื่อนๆหลายคนอาจจะมองว่าการเก็บแบงค์50 บาทมันจะช่วยให้เรามีเงินเก็บเงินออมเพิ่มมากขึ้นสักกี่บาทกันเชียวจากประสบการณ์ของผมนะครับผมเดือนนึงผมได้ลองเก็บแบงค์50 บาทเนาะก็จะมีเงินเก็บเงินออมเพิ่มมากขึ้นประมาณ 500 ถึง 1,000 บาทอยู่ทีเดียวนะครับผมซึ่งปีนึงก็จะมีเงินออมเพิ่มมากขึ้น 10,000 บาทจากที่ผมลองทำดูเนาะเงิน 10,000 บาทเนี้ยอาจจะดูไม่เยอะสำหรับใครหลายคนนะครับผมแต่ผมอยากจะบอกว่าไอ้เงิน 10,000 บาทเนี้ยมันจะช่วยให้เรามีวินัยในการเก็บออมเงินเพิ่มมากขึ้นและก็ทำให้เราไปสู่เป้าหมายทางการเงินที่เราตั้งไว้อาจหลายคนอาจจะตั้ง 100,000 บาทแรกในชีวิตและก็1 ล้านบาทแรกในชีวิตไอ้เงินตัวนี้ครับผมมันจะทำให้เราไปสู่เป้าหมายนั้นได้เร็วขึ้นอีกนิดนึงครับผมก็อยากให้เพื่อนๆลองเอาเทคนิคการเก็บแบงค์50 บาทเนี้ยไปลองปรับใช้ดูครับผมรับประกันว่าสามารถจะช่วยให้เพื่อนๆมีเงินเก็บเงินออมเพิ่มมากขึ้นได้อย่างแน่นอนครับเทคนิคที่4ครับผมนั่นคือเทคนิคการเก็บเงินเหรียญนั่นเองครับผม เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเก็บเงินเหรียญมันจะเพิ่มเงินเก็บเงินออมให้เราได้เพิ่มมากขึ้นสักกี่บาทกันเชียวส่วนตัวผมนั้นอยากจะบอกว่าอย่าดูถูกอำนาจของเงินเหรียญเลยนะครับผมเพราะว่าตัวผมเอง ได้ลองเอาเทคนิคนี้มาใช้ดูแล้ว1 ปีผมก็เก็บหยอดเงินเหรียญตลอดเลยนะครับผมหลังจากที่ไปตลาดไปซื้อของเนี้ยก็ได้รับเงินทอนมาวันละ5 บาท10 บาท20 บาทเนี้ยผมก็จะเก็บเอามาหยอดกระปุกออมสินนะครับผม1 ปีผมลองทุบกระปุกออกมาดูมีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้นตั้ง 5,000 บาทเลยนะครับผมไอ้เงิน 5,000 บาทเนี้ยอาจจะดูไม่เยอะสำหรับใครหลายๆคนแต่ผมจะบอกว่า การเก็บเงินเหรียญนะมันจะช่วยให้เราอ่ะมีนิสัยที่ดีในการเก็บออมเงิน และเป็นคุณสมบัติที่ดีที่เราจะมีเงิน1 ล้านบาทแรกครับผมเพราะว่าเราจะสร้างนิสัยที่ดีในการรู้จักเห็นคุณค่าของเงิน แล้วก็เก็บออมเงินทีละเล็กทีละน้อยครับผมบางคนบอกว่าอยากจะเก็บทีละพันทีละหมื่นมันอาจจะเก็บได้จริงครับผมแต่เวลาเก็บไปเรื่อยอ่ะ มันยากกว่าเงินเหรียญไงเงินเหรียญมันก็เลยเป็น เรื่องที่ดีในการฝึกนิสัยที่เราจะ รู้จักการเก็บออมและเห็นคุณค่าของเงินครับผมก็อยากจะให้เพื่อนๆลองเอาเทคนิคนี้ไปลองใช้กันดู เป็นไงบ้างครับผมสำหรับ4เทคนิคที่ผ่านมาครับผมไม่ว่าจะเป็นการเก็บก่อนใช้การแบ่งค่าใช้จ่ายเป็นรายวัน การเก็บแบงค์50และก็เทคนิคการเก็บเงินเหรียญหลังจากที่ทำ4เทคนิคกันมาแล้วเพื่อนๆหลายๆคนก็จะมีเงินเก็บเงินออมเยอะมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับคราวนี้มันก็จะมีตัวเขาเรียกว่ามารผจญที่ครับผมที่มันจะมาทำลายเงินเก็บเงินออมของเรานั่นก็คือ ความอยากได้พอเรามีเงินแล้วเราก็อยากได้รถใหม่อยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่อยากได้โน้ตบุ๊กเครื่องใหม่ คราวนี้ครับผมไอความอยากเหล่านี้มันจะมาทำลาย เงินเก็บเงินออมของเราเราจึงต้องมีข้อที่5ครับผมเทคนิคที่5คือการ ผ่อนลมนั่นเองครับผมเทคนิคผ่อนลมคืออะไรก็คือสมมุติว่าเราเก็บเงินมาสักพักแล้วเริ่มมีเงินเก็บเงินออมแล้วเราเริ่มรู้สึกว่าเราอยากจะได้มอไซค์คันใหม่สักคันนึงหรือ โทรศัพท์ iPhone เครื่องใหม่สักเครื่องนึงก็ตอนนี้ก็คือ iPhone 12 เนาะ ทำยังไงเทคนิคการผ่อนลมทำไงก็คือให้เราอะสมมุติจินตนาการว่าเรากำลังต้องการผ่อน iPhone 12 อยู่ก็ให้คำนวณมาเลยว่าสมมติ iPhone 12 เครื่องละ 30,000 บาทนะครับก็ให้เราอะไปเปิดบัญชีอีกบัญชีหนึ่งไว้เลยครับผมเรียกว่าบัญชี เพื่อ iPhone 12 ก็ได้ครับผมคำนวณออกมาว่าเดือนละ 30,000 บาทเราจะต้องผ่อนทั้งหมดกี่เดือน ก็สมมุติว่าเราจะผ่อนที่10 เดือนนะครับ iPhone 12 ที่มูลค่า 30,000 บาทเท่ากับเราก็หารออกมาเดือนละเท่าไหร่ก็คือเดือนละประมาณ 3,000 บาทนั่นเองทำยังไงก็คือให้เราทำเหมือนว่าเรากำลัง ผ่อนมันอยู่ครับผมแต่เรายังไม่ได้ผ่อนมันจริงๆก็คือให้เราฝากเงินเข้าบัญชีทุกเดือนเลยเพื่อ iPhone 12 ของเราเนี่ยเดือนละ 3,000 บาท พอครบ10 เดือนแล้วอ่ะและคราวนี้ มันก็จะได้เงิน 30,000 คราวนี้เราก็จะต้องมันก็จะไม่ต้องเอาเงินเก็บที่เรามีอ่ะไปใช้นะครับผมเราก็เอาเงินตรงนี้ไปซื้อ iPhone 12 แต่เชื่อไหมครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะ ไม่ได้ซื้อเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะรู้สึกว่าเสียดายเงินจังต้อง 30,000 บาทเอาไปเติมให้ได้เงินเก็บแสนแรกบาทในชีวิตดีกว่าเห็นไหมนะครับผมคราวนี้มันก็จะทำให้เรามีเงินเก็บเงินออมเพิ่มมากขึ้นอีกต้อง 30,000 บาท ตัวผมเองก็เช่นกันผมเคยเหมือนกันตอนนั้นรู้สึกว่าอยากได้มอเตอร์ไซค์ใหม่สักคันหนึ่งก็คือยี่ห้อ X-Max ราคามันก็ประมาณแสนกว่าบาทคราวนี้ดูแล้วก็ต้องผ่อนเดือนละประมาณ 6-7 พันเลยผมทำยังไงผมก็เริ่ม ทำเทคนิคเดียวกันเลยครับผมก็ฝากทุกเดือนเลยทุกเดือนเลยเพื่อเดือนละประมาณ 5,000 บาทเพราะว่า กะจะเอาไว้ไปดาวน์มันเนาะพอฝากไปได้ประมาณสัก10 เดือนมีเงินฝากอยู่ประมาณ 50,000 บาท เชื่อไหมครับผมไม่มีความอยากได้เลย X-Max ผมคิดว่าไอ้ห่าเอ้ยขับเวฟ125คันเก่าก็ขับได้ผมก็เลยขับเวฟ125เหมือนเดิมครับผมก็เลยมีเงินเก็บเพิ่มอีกต้อง 50,000 บาท
And his name is John C.
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบดูคลิปแบบนี้นะครับผมเรื่องเกี่ยวกับการเงินการลงทุนและการเก็บออมนะครับก็ถ้าไม่อยากให้พลาดคลิปแบบนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดดูคลิปเกี่ยวกับเรื่องการเงินและการลงทุนแบบนี้อีกครับผมก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ